สวัสดีค่ะ พี่เล็กในวัย หกสิบสาม ปีนะคะ วันนี้เราจะมา ออกกำลังกายที่ข้างในนะคะ โดยที่เราจะช่วยเรื่องระบบการหายใจให้มันดีขึ้นนะคะ เพราะว่าตอนนี้ฝนตกไม่สามารถออกไปทำเกี่ยวกับลดต้นขาลดอะไรได้นะคะ วันนี้เราก็ทำอยู่ในบ้าน เดี๋ยวไว้คลิปต่อไปเราจะทำเกี่ยวกับการลดต้นขาและสะโพกให้ดูนะคะ วันนี้ง่ายๆค่ะ เดี๋ยวเราทำห้าสิบครั้งก็ได้นะคะ ช่วยระบบหายใจให้ดีขึ้นเมื่อเราออกกำลังกายอย่างอื่นแล้ว เราก็ควรทำอันนี้ด้วยนะคะ คือการแกว่งแขนธรรมดามันอาจจะไม่ได้ช่วยระบบหายใจเท่าไหร่ แต่อันนี้ช่วยระบบหายใจให้ดีขึ้นค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบหนึ่ง สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ นะคะ อันนี้ถ้าเราแกว่งแขนธรรมดาจะเห็นว่าเราไม่ได้ระบบหายใจมากเท่านี้นะคะ แต่ถ้าจะทำอย่างเงี้ยเราคือหายใจเข้าและออกแรงๆได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ การทำแบบนี้ เพราะฉะนั้นการที่สูดอากาศเข้าไปเยอะๆในปอดก็จะทำให้เรารู้สึกปอดมีเรียกว่ามีอากาศออกซิเจนมากขึ้นนะคะ บางคนอาจจะตื่นเช้าขึ้นมาแล้วชอบเวียนหัวมึนหัว ชอบมีปัญหาเพราะว่าวัยเรามากขึ้นนะคะ เลือดหล่อเลี้ยงสมองไม่พอหรืออะไร ลองทำวิธีนี้ดูนะคะ จะช่วยให้คุณ ทำทุกวัน ช่วยให้คุณสุขภาพดีขึ้นและระบบหายใจดีขึ้นจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ กดสับตะไคร้ให้ด้วยนะคะ